นับถอยหลังอีกแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับอีกแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยนะครับเข้ามาที่ภาคใต้ในวันที่สิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดก็จะข้ามทางเวียดนามข้ามทางลาวเข้ามาที่ภาคอีสานกันอีกด้วยนั่นเองนะครับวันที่สิบแปดช่วงเย็นๆจะเห็นว่าจุดหนักสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนกลางส่วนทางอีสานก็จะมีเหมือนกันนะครับอีสานตอนกลางนะครับอีสานตอนกลางค่อนข้างที่จะได้มากกว่าใครและทีนี้เนี่ยนะครับที่น่าจับตาก็คือมันจะมาต่อเนื่องนะครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าด้วยเลยทีเดียวนะครับวันที่สิบเก้าก็ยังอยู่นะครับทั้งภาคใต้ทั้งภาคอีสานเห็นไหมครับว่าภาคอีสานช่วงประมาณสักหกโมงเช้าวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับมีพื้นที่สีแดงกันอีกด้วยนะครับถือว่ามีตกกันอีกรอบน้อยอีกรอบนึงประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้นั่นเองนะครับทุกท่านมาดูกันนะครับว่าจะตกที่จังหวัดไหนเวลาใดกันบ้างนั่นเองครับ เริ่มจากช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าจะมีฝนตกอยู่แถวภาคเหนือนั่นเองครับภาคเหนือไล่ตั้งแต่เชียงรายนะครับพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับพิษณุโลกกำแพงเพชรแถบนี้จะมีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ถือว่าเยอะรวมถึงทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่กันอีกด้วย ส่วนภาคอื่นๆนั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับอีสานนะครับภาคตะวันออกก็ถือว่าน้อยถ้าจะมีก็จะเป็นทางจังหวัดตราดนะครับแล้วก็ภาคอีสานก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับโปรยปลายเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะมีเมฆครึ้มมากกว่านั่นเองส่วนภาคใต้ทุกท่านรอติดตามในช่วงครึ่งหลังได้ใน ครึ่งหลังของคลิปนี้ได้เลยนะครับอีกครึ่งหนึ่งช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะครับจะเป็นพูดถึงภาคใต้ว่าตกที่ไหนเวลาใดกันบ้างนั่นเองครับตอนนี้มาดูทางตอนบนกันต่อนะครับหลังจากช่วงเจ็ดโมงเป็นต้นไปเนาะเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงเนี่ยนะครับก็ยังมีตกอยู่ที่เดิมนะครับก็คือแถวภาคเหนือนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมีก็คือทางแม่ฮ่องสอนทางเชียงใหม่ถ้าจะหนักกว่าใครก็จะเป็นสองจังหวัดนี้นะครับรองลงมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางจังหวัดน่านนะครับพะเยาเชียงรายลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยแล้วก็จะมีจังหวัดตากเพชรบูรณ์แถวนี้นะครับรวมถึงจังหวัดเลยแล้วก็หนองบัวลำพูแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะแค่โปรยปลายนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆอาจจะเป็นฝนโปรยแบบเม็ดเล็กๆตกแค่ไม่กี่หมู่บ้านนั่นเองนะต่อจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าไปดูช่วงเที่ยงเป็นต้นไปเนาะประมาณสักช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองจะเห็นว่าเมฆจะเริ่มครึ้มมากขึ้นเออเมฆจะเริ่มครึ้มด้วย บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยนะครับเมฆจะเริ่มครึ้มนะครับท้องฟ้าจะเริ่มครึ้มมากขึ้นทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือนะครับถือว่าทุกภาคเริ่มจะมีฝนโปรยปลายกันบ้างแล้วนะครับในช่วงบ่ายสองเริ่มกันที่บ่ายสองเนี่ยนะครับอย่างอีสานก็คือที่จังหวัดเลยนะครับหนองคายอุดรหนองบัวลำพูขอนแก่นนะครับชัยภูมิโคราช หกจังหวัดนี้ของทางภาคอีสานถือว่าท้องฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มมากกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับอาจจะมีฝนตกโปรยปลายมากกว่าที่อื่นแต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะครับแค่โปรยปลายเม็ดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเม็ดเล็กน้อยแค่แบบว่าทำให้เราเดินทางลำบากพอรำคาญเท่านั้นทีนี้ภาคเหนือเนี่ยนะครับก็ยังเหลืออยู่ทางแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ ทางเชียงรายนะครับจังหวัดน่านพิษณุโลกอันนี้อาจจะหนักกว่าใครเนาะแล้วก็ทางจังหวัดตากแถวๆที่อยู่ติดกับอุทัยธานีนะครับเพราะว่าอุทัยธานีเองก็ถือว่าฝนเยอะกว่าที่อื่นนั่นเองนะครับอุทัยธานีกับกาญจนบุรีถือว่าหนักกว่าที่อื่นเลยนะครับทั้งประเทศถ้าเทียบกันแล้วอุทัยกับกาญจนบุรีถือนะ ถือว่าตกมากกว่าใครนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับถ้ามาดูภาคกลางจุดอื่นๆก็ยังมีทางลพบุรีนะครับสระบุรีแถบนี้ก็มีอยู่บ้างภาคตะวันออกก็จะเป็นทางจันทบุรีตราดนะครับส่วนทางภาคใต้อย่างที่บอกไว้นะครับดูช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงครึ่งหลังของคลิปนี้นั่นเองทีนี้ถ้าไปดูทางสปป.ลาวนั้นจะมีอยู่ทางบ่อแก้วนะครับอุดมไซรวมถึงหลวงพระบางนะครับไซบุรีเวียงจันทร์เชียงขวางนะครับไซสมบูรณ์แถวนี้นะครับก็ถือว่ามีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกัน ส่วนหลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายสาม สี่โมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นจนกระทั่งหกโมงเย็นส่วนใหญ่แล้วจะตกที่ภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับภาคกลางนั้นก็คือแถวแถวกรุงเทพปริมณฑลนะครับทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะถือว่ามีตกทุกจังหวัดแต่ว่าตกเล็กน้อยโปรยปลายนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับก็คือกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณอ่างทองและก็สิงห์บุรีแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตกเล็กน้อยนอกจากนี้ภาคกลางก็ยังมีที่กำแพงเพชรนะครับพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแถวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับสระบุรีก็มีเล็กน้อยทางภาคตะวันออกก็คือนครนายกปราจีนนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองแถวนี้ก็มีเล็กน้อยเหมือนกันส่วนทางภาคเหนือนั้นก็คือทางเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายอันนี้ก็จะมีอยู่บ้างนะครับรวมถึงสุโขทัยจังหวัดแพร่ก็จะมีอยู่เล็กน้อยเหมือนกัน จากนั้นถ้าไปดูช่วงหัวค่ำค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับช่วงหัวค่ำหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยนะครับก็คือจะมีอยู่ตกแถวภาคตะวันออกนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีตราดแถวนั้นนะครับตกเล็กน้อยโปรยปลายนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับส่วนทางภาคอีสานก็จะมีทางสกลนครกับนครพนมนะครับภาคเหนือจะมีทางเชียงใหม่นะครับพะเยาลำปางเชียงรายก็ถือว่าตกน้อยมากๆกันเลยทีเดียวนะ ต่อจากนั้นนะครับช่วงกลางดึกนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามก็ถือว่าแทบจะไม่มีฝนกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าท้องฟ้าค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะครับที่จะมีก็คือนู่นนะครับทางภาคเหนือมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็คือจะเป็นทางอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดตากลำพูนนะครับสุโขทัยพิษณุโลกมีตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามมาจนถึงหกโมงเช้านะครับอาจจะมีตกหยุดตกหยุดเล็กๆน้อยๆโปรยปลายเม็ดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับไม่ถือว่าเยอะมากมายอะไรไม่น่าห่วงนะครับตามโมเดลแล้วถือว่าตกน้อยมากกันเลยทีเดียวนั่นเองครับหลังจากนั้นอีกนะครับถ้าไปดูช่วงเช้าเนี่ยนะครับช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงก็ถือว่าท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งมากเลยนะครับปลอดโปร่งพอสมควรกันเลยทีเดียวถ้าจะมีเมฆครึ้มเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับช่วงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองเมฆค่อนข้างครึ้มนะครับอาจจะมีเมฆเยอะเนาะจนกระทั่งสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วก็หกโมงเย็นเนี่ยนะครับอาจจะมีฝนโปรยปลายอยู่บ้างนะครับก็คือแถวจังหวัดน่านนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูเพชรบูรณ์นะครับสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรอุทัยนะครับลพบุรีโคราชสระบุรีนครนายกรวมถึงกาญจนบุรีนะครับเพชรบุรีจังหวัดตากนะครับแถวนี้อาจจะมีโปรยปลายนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับภาคตะวันออกก็คือจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนั่นเองส่วนใหญ่แล้วถือว่าเป็นเมฆครึ้มกันมากกว่านะครับเมฆครึ้ม ต่อจากนั้นอีกเนี่ยนะครับช่วงหัวค่ำหัวค่ำวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารที่สิบเอ็ดก็คือประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งเหมือนกันนะครับถือว่าไม่ค่อยมีฝนเนาะช่วงนี้ เหมาะมากกับการตากข้าวนะครับตากข้าวไม่ลำบากอะไรมากมายนะครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าฝนจะมาอีกครั้งก็คือประมาณวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับก็คือประมาณสัก สามสี่ วันช่วงนั้นนะครับจะมีฝนเยอะกว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยนะครับถือว่าฝนน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างวันที่สิบสองเองถ้าจะมีกันจริงๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณสองทุ่มนะครับสองทุ่มของวันที่สิบสองวันพุธที่สิบสองเนี่ยนะครับก็คือทางนครสวรรค์นะครับลพบุรีชัยนาทนะครับแถวนี้อาจจะมีอยู่บ้างนะครับปราจีนฉะเชิงเทราระยองนะครับสระแก้วอาจจะมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ทุกท่านก็สามารถดูได้ตามนี้ถือว่าช่วงนี้ฝนน้อยมากๆนะครับอาจจะมีฝนโปรยเล็กๆน้อยๆเหมาะกับการตากข้าวอยู่นะครับแต่ตอนเย็นก็อย่าลืมเก็บเอาไว้ด้วยนะครับเก็บหาที่คลุมไว้ด้วยนะครับหาของมาคลุมเอาไว้เพราะว่าอาจจะมีตกช่วงกลางคืนได้เนาะอย่างวันที่สิบสามเองเนี่ยนะครับวันที่สิบสามจะมีฝนตกก็คือภาคตะวันออกนะครับที่จังหวัดตราดจันทบุรีนะครับประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นวันที่สิบสามตราดจันทบุรีระยองนะครับชลบุรีแถวนี้เนาะแล้วก็ภาคกลางก็เหมือนกันนะครับกรุงเทพปริมณฑลก็อาจจะมีโปรยปลายเล็กน้อยราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีอุทัยนะครับชัยนาทรวมถึงทางภาคเหนือก็จะเป็นทางพิษณุโลกนะครับอุตรดิตถ์ซึ่งจุดหนักสุดจะเป็นที่สองจังหวัดนี้นะครับพิษณุโลกกับอุตรดิตถ์ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนได้มากกว่าจังหวัดอื่นๆนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับช่วงหัวค่ำนะครับก็ถือว่าฝนจะลดลงนะครับหัวค่ำตอนดึกก็เหมือนกันนะครับจะมีฝนกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกไว้ก็คือวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับช่วงนี้สิบสี่ สิบห้า สิบหกถือว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแบบว่าเย็นสบายนะครับไม่ถึงกับร้อนไม่ถึงกับหนาวนั่นเองส่วนวันที่สิบหกเนี่ยนะครับเริ่มจะมีมาบ้างแล้วนะครับวันที่สิบหกเริ่มจะมาบ้างแล้วก็คือทางสปป.ลาวแถวเซกองอัตตปือจำปาสักนะครับถ้าทางบ้านเราเองเนี่ยนะครับก็คือทางอุบลนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับสระแก้วจันทบุรีตราดแถวนี้ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันวันที่สิบหกประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา จากนั้นเนี่ยนะครับช่วงหัวค่ำนะครับหัวค่ำวันที่สิบหกเองก็อาจจะมีโปรยปลายแถวจันทบุรีตราดนะครับแล้วจะมีเยอะกันอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่สิบเจ็ดโดยเฉพาะภาคใต้นั่นเองนะครับวันที่สิบเจ็ดภาคใต้เริ่มจะเบอะเริ่มจะเยอะเป็นพิเศษกันเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงนี้นะครับร่องมรสุมจะลงไปที่ภาคใต้แล้วเนาะภาคใต้เตรียมรับกันได้เลยส่วนตอนบนของไทยเนี่ยนะครับจะมีฝนก็คือประมาณวันที่สิบแปด สิบเก้านะครับสิบแปด สิบเก้าจะเยอะโดยเฉพาะวันที่สิบเก้าเยอะเป็นพิเศษกันเลยทีเดียววันที่สิบเก้านะครับประมาณสักช่วงตีห้านะครับตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยนะครับก็คือจุดหนักสุดจะอยู่ที่มุกดาหารนะครับกาฬสินธุ์สารคามยโสธรอำนาจเจริญห้าจังหวัดนี้เนี่ยนะครับเตรียมรับกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามาตามนี้กันจริงๆจะหนักที่สุดอยู่ห้าจังหวัดนี้สำหรับทางภาคอีสานส่วนภาคใต้เดี๋ยวทุกท่านรอติดตามกันด้วยนะครับช่วงท้ายคลิปเนาะเพราะอย่างที่บอกไว้ว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สี่วันต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับภาคใต้ตกหนักตกนานตกแช่กันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับถ้ามาดูจุดรองลงมาเนาะก็จะเป็นทางร้อยเอ็ดนะครับส่วนสปปลาวก็จะเป็นสารวันนะครับสุวรรณเขตคำม่วนเซกองอัตตปือจำปาสักนะครับรวมถึงบริคำไซตอนล่างก็มีเหมือนกันนั่นเองครับและถ้าข้ามมาดูที่ภาคกลางนะครับก็คือจะมีอยู่ที่อยุธยานะครับสุพรรณบุรีรวมถึงอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีนะครับชัยนาทอุทัยธานีแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายอยู่บ้างเล็กน้อยจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงสายๆกันนิดนึงเนี่ยนะครับประมาณสักสิบโมงไปจนถึงบ่ายโมงนะครับสิบโมงไปถึงบ่ายโมงของวันที่สิบเก้าจะเห็นว่าภาคอีสานครอบคลุมหลายจังหวัดกันมากๆเลยนะครับทุกท่านลองสังเกตตามภาพนี้นะครับนี่ตามโมเดลชี้ชัดเลยว่าจะมีตกถึงอุบลด้วยนะครับอุบลอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมสกลนครแล้วก็บึงกาฬถือว่าครอบคลุมแบบว่าร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคอีสานกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือประมาณสัก สิบสามนาฬิกาวันที่สิบเก้านะครับบ่ายโมงวันที่สิบเก้าแต่เมื่อกี้แอดมินก็ลืมพาดูนะครับวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับเมื่อกี้ขออภัยเนาะวันที่สิบแปดตอนห้าทุ่มนะครับกลางดึกเลยเนี่ยนะครับก็คือจะมีฝนตกโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแถวร้อยเอ็ดยโสธรสารคามนะครับสามจังหวัดนี้เนาะห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มของคืนวันที่สิบแปดนั่นเองครับอันนี้ก็ขอย้อนกลับมาให้ดูอีกนิดนึงนะครับสำหรับวันที่สิบแปดตอนห้าทุ่มนั่นเองครับต่อไปนะครับไปดูวันที่สิบเก้าช่วงเย็นนะครับสิบเก้านะครับวันที่สิบเก้าตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับห้าโมงเย็นนั้นทางภาคอีสานจะมีอยู่ทางหนองบัวลำพูนะครับอุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดนะครับรวมถึงมุกดาหารนครพนมบึงกาฬหนองคายแถวนี้ถือว่าเริ่มจะมีฝนแล้วนะส่วนอุบลราชธานีอันนี้ก็ไม่พลาดนะครับโดนเหมือนกันยโสธรก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับศรีสะเกษเล็กน้อยอำนาจเจริญเล็กน้อยเหมือนกันครับต่อจากนั้นช่วงดึกๆนิดนึงนะครับประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยนะครับจะเป็นทางอีสานตอนบนซะมากกว่านะครับก็คือทางเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรนะครับหนองคายสกลนครกาฬสินธุ์ตอนบนนะครับสารคามตอนบนรวมถึงบึงกาฬอยู่เล็กน้อยนะครับมุกดาหารก็มีอยู่บ้างอุบลราชธานีกับอำนาจเจริญก็มีอยู่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนี่คือประมาณสักห้าทุ่มของคืนวันพุธนะครับวันพุธที่สิบเก้าส่วนทางสปปลาวนั้นจะมีทางสุวรรณเขตนะครับจำปาสักเซกองอัตตปือแล้วก็จำปาสักนะครับสารวันเซกองแถวนี้เนาะสุวรรณเขตถือว่าเริ่มจะมีฝนเหมือนกันนะครับไปดูกันต่ออีกนะครับประมาณสักตีสามตีสี่ตีห้าจนถึงหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าวันพฤหัสที่ยี่สิบนั้นจะมีฝนอยู่ทางภาคอีสานนะครับได้แก่ทางจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลนะครับร้อยเอ็ดยโสธรนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์สารคามก็มีอยู่บ้างภาคกลางก็จะเป็นทางเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ภาคเหนือคืออุตรดิตถ์แถวนี้ก็จะมีอยู่บ้างนะครับอีสานเองยังมีทางตอนล่างก็คือบุรีรัมย์นะครับโคราชแล้วก็จะมีทางสระแก้วมีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนทางสปป.ลาวก็คือทางคำม่วนนะครับสุวรรณเขตสาละวันเซกองจำปาสักอันนี้ก็มีอยู่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆไปดูกันต่อช่วงสายๆบ้างนะครับสิบโมงเองเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานอีกเหมือนกันคือมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลนะครับร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์รวมถึงทางหนองคายด้วยนะครับแล้วก็จะมีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆแถวลพบุรีโคราชนะครับปราจีนสระแก้วบุรีรัมย์แถวนี้ก็มีโปรยปลายเล็กน้อยอุตรดิตถ์น่านนะครับเพชรบูรณ์จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับสกลนครตอนล่างก็มีอยู่บ้างจากนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามนี่เลยนะครับยังอยู่ที่เดิมอีกเหมือนกันนะครับบ่ายสามวันที่ยี่สิบก็คือแถวร้อยเอ็ดนะครับยโสธรอำนาจเจริญอุบลนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์สารคามยังอยู่แถวๆที่เดิมเลยนะครับถือว่าใครเกี่ยวข้าวช่วงนี้อาจจะตากลำบากกันนิดนึงนะครับเกี่ยวก็ยากตากก็ลำบากเนาะทุกท่านลองพิจารณากันดีๆนะครับวางแผนกันดีๆด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามการอัปเดตแบบวันต่อวันเพื่อความแม่นยำนั่นเองนะครับเพราะว่าการพยากรณ์ล่วงหน้าหลายวันแบบนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสสูงที่จะผิดพลาดได้นะครับเพราะว่าลมพายุเนี่ยนะครับลมมรสุมช่วงนี้นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะฝากติดตามการอัปเดตแบบวันต่อวันกันอีกด้วยนะครับไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงประมาณสักหัวค่ำนะครับหัวค่ำวันพฤหัสที่ยี่สิบเนี่ยนะครับจุดพื้นที่สีแดงตามโมเดลก็คือที่กาฬสินธุ์นะครับมุกดาหารสารคามก็มีอยู่บ้างนะครับยโสธรอำนาจเจริญก็อาจจะโดนพ่วงไปด้วยดังนั้นนะครับทุกท่านต้องติดตามการอัปเดตช่วงใกล้ๆวันอีกแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันมาแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับอาจจะลำบากกันเลยทีเดียวกับการเกี่ยวข้าวตากข้าวนั่นเองนะครับรวมถึงทางขอนแก่นก็มีอยู่บ้างเนาะสปป.ลาวก็คืออัตตปือเซกองจำปาสักนะครับสุวรรณเขตแถวนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงดึกๆนะครับช่วงดึกๆวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ถือว่ายังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าฝนจะลดลงเนาะอย่างประมาณสักตีสองตีสามตีสี่ก็จะมีอยู่ทางกาฬสินธุ์ที่เดียวเท่านั้นเองนะครับถือว่าลดลงไปอย่างมากกันเลยทีเดียวจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆก็ยังมีอยู่บ้างนะครับเช้าถึงเที่ยงของวันที่ยี่สิบเอ็ดยังมีอยู่ทางยโสธรนะครับอำนาจเจริญอุบลสกลนครแล้วก็กาฬสินธุ์นั่นเองนะครับถือว่าโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันส่วนช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดช่วงเย็นๆนะครับบ่ายๆเย็นๆฝนจะลดลงอย่างชัดเจนจนกระทั่งเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนก็ถือว่าแทบจะไม่มีฝนแล้วจากนั้นต่อไปเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ถือว่าฝนลดลงไปแล้วนะครับและทีนี้มาดูที่ภาคใต้กันบ้างนะครับวันนี้เองนะครับช่วงเช้าภาคใต้อาจจะมีโปรยปลายอยู่แถวพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับจะมีโปรยปลายโดยเฉพาะตามเกาะต่างๆนะครับตกเล็กน้อยนะไม่ถือว่าเยอะมากมายอะไรถือว่ามีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นช่วงบ่ายก็เช่นกันนะครับช่วงบ่ายต้นๆเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีแค่เล็กน้อยจะมีกันอีกครั้งหนึ่งก็นู่นเลยนะครับประมาณสักบ่ายสามนะครับวันนี้บ่ายสามจะมีฝนนะครับก็คือที่ประจวบนะครับชุมพรสุราษฎร์ระนองนะครับกระบี่ตรังสตูลนี่คือจุดที่หนักที่สุดส่วนจุดที่รองลงมาก็คือจะเป็นทางพังงาภูเก็ตนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสอันนี้ก็จะเป็นฝนรองลงมาเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับ ต่อจากนั้นนะครับช่วงเย็นๆวันนี้ประมาณสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นจนกระทั่งหกโมงเย็นนะครับฝนจะลดลงนะลดลงทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับที่จะมีอยู่บ้างก็คือทางประจวบนะครับกับนครศรีธรรมราชอาจจะหนักกว่าที่อื่นๆเนาะส่วนที่อื่นๆก็คือมีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือพื้นที่สีฟ้าๆเนี่ยนะครับตกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะต่อจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงหัวค่ำนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี้ถือว่าฝนลดลงทุกจังหวัดนะครับถ้าจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือทางกระบี่ตรังสตูลนะครับกระบี่ตรังสตูลแถวนี้โดยเฉพาะตามเกาะต่างๆเนาะถือว่าฝนมากกว่าจุดอื่นๆนั่นเองนะครับอาจจะมีทางพังงาด้วยนะครับภูเก็ตก็อาจจะมีอยู่บ้างและช่วงกลางดึกค่ำคืนนี้นะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับถ้าจะมีฝนเนี่ยนะครับก็คือนี่เลยนะครับภูเก็ตนะครับกระบี่ตรังสตูลนะครับโดยเฉพาะตามเกาะต่างๆเนาะแล้วก็ตามเกาะต่างๆของสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชก็มีเหมือนกันนะครับสงขลาปัตตานีนราธิวาสเน้นจุดที่อยู่ติดกับชายทะเลมากกว่านะครับตามชายหาดค่อนข้างที่จะมีฝนโปรยปลายนะครับฝนหยุดฝนหยุดนั่นเองจากนั้นนะครับตีสามตีสี่ตีห้าจนถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ก็ยังตกอยู่ที่เดิมนะครับกระบี่ตรังภูเก็ตนะครับสตูลจะมีโปรยปลายอยู่บ้างนะครับแล้วก็ช่วงสายๆถือว่าท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับช่วงสายๆแปดโมงเก้าโมงสิบโมงมาเนี่ยนะครับถือว่าอากาศค่อนข้างดีนะครับไม่มีฝนถ้าจะมีกันอีกครั้งเนี่ยนะครับก็คือนู่นนะครับประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามจะมีฝนที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับแล้วก็นราแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสแถวนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะแค่โปรยปลายเล็กน้อยหนักสุดจะอยู่ทางพังงานะครับสุราษฎร์ชุมพรกับประจวบกันมากกว่านั่นเองไปดูกันต่อนะครับช่วงเย็นๆเนาะประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นจนกระทั่งหกโมงเย็นนั้นนะครับก็ถือว่าฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับฝนน้อยมากๆกันเลยทีเดียวช่วงหัวค่ำเองก็เหมือนกันนะครับแทบจะไม่มีฝนกันเลยนะครับอาจจะมีอยู่ตามเกาะต่างๆของตรังกับสตูลมากกว่านะครับแล้วก็ช่วงกลางดึกก็เหมือนกันนะครับฝนน้อยมากๆเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกไว้ว่าฝนจะน้อยลงนะครับฝนจะน้อยลงแต่ว่าถ้าจะมาเยอะกันจริงๆจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไปนะครับเอาจริงๆภาคใต้จะเริ่มวันที่สิบหก สิบหกเนี่ยจะเห็นชัดเจนขึ้นสิบเจ็ดจะหนักขึ้นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยคือหนักหน่วงกันเลยทีเดียวเนาะตกยาวๆกันเลยทีเดียวสำหรับภาคใต้อย่างวันที่สิบสองเองเนี่ยนะครับก็คือจะมีประมาณสักบ่ายสามนะครับบ่ายสามที่นราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับนี่คือจุดหนักสุดรองลงมาจะเป็นทางสตูลนะครับตรังกระบี่สุราษฎร์นะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่รองลงมาอีกสี่จังหวัดนั่นเองครับส่วนช่วงเย็นๆนะครับประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นจนกระทั่งหกโมงเย็นนั้นถือว่าฝนเพิ่มขึ้นนะครับกระจายไปหลายจังหวัดโดยเฉพาะทางสุราษฎร์นะครับกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลสงขลายะลานะครับปัตตานีนราธิวาสแถวแถวแถวนี้เนี่ยนะครับถือว่าหนักกว่าใครนะครับทางพังงาภูเก็ตนะครับถือว่าเล็กน้อยระนองชุมพรประจวบก็ถือว่าเล็กน้อยนั่นเองครับส่วนช่วงหัวค่ำนะครับหัวค่ำวันที่สิบสองก็ถือว่าฝนจะลดลงนะครับฝนลดลงที่จะมีอยู่บ้างก็คือตามเกาะต่างๆของภูเก็ตนะครับแล้วก็จังหวัดสตูลมีอยู่แค่ประมาณนั้นต่อจากนั้นนะครับช่วงเช้ากันบ้างนะครับช่วงเช้าวันที่สิบสามถ้าจะมีเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงประมาณสักหกโมงเช้านะครับจะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะตีสามตีสี่ตีห้าจนถึงหกโมงเช้า อันนี้ก็จะมีอยู่บ้างนะครับก็คือแถวภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ปัตตานีเหมือนกันจากนั้นนะครับช่วงสายๆก็ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนนะครับวันที่สิบสามฝนน้อยมากๆนะครับก็ถือว่าดีเนาะเดินทางได้สะดวกสบายกันเลยทีเดียวที่จะมีฝนกันอีกครั้งกันจริงๆจะเป็นช่วงประมาณสักบ่ายสองมากกว่านะครับบ่ายสองบ่ายสามโดยเฉพาะอยู่ที่ยะลานะครับสงขลาบ่ายสามนะครับวันที่สิบสามเนาะเตรียมรับกันได้เลยนะครับสงขลายะลารวมถึงตรังนะครับกระบี่นราธิวาสนะครับ สุราษฎร์ธานีแถวนี้เนี่ยนะครับคือคือต้องเตรียมรับกันด้วยนะครับประมาณช่วงเย็นๆนะเย็นๆของวันที่สิบสามนั่นเองครับประมาณสักสี่โมงเย็นก็ยังตกอยู่นะครับสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นจนกระทั่งหนึ่งทุ่มฝนจะลดลงนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มสี่ทุ่มก็ยังลดลงนะครับถือว่าจะมีอยู่แค่ตามเกาะต่างๆเท่านั้นเองนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะแล้ววันที่สิบสี่ก็เหมือนกันนะครับวันที่สิบสี่เองนั้นจะมีฝนอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงบ่ายช่วงเย็นกันมากกว่านะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะก็คือจะเน้นที่ช่วงเย็นกันมากกว่านะครับถ้าจะว่าไปแล้วส่วนใหญ่จะตกที่ช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเนาะสี่โมงเย็นนะครับชุมพรระนองพังงานราธิวาสราชธานีนะครับกระบี่แถวๆนี้นั่นเองนะครับประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่าฝนลดลงเนาะถือว่าช่วงนี้ฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับทุกท่านสามารถดูได้ตามนี้เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพาทุกท่านไปดูช่วงวันที่สิบหกแล้วกันนะครับวันที่สิบห้าเองก็ถือว่าเล็กน้อยนะครับวันที่สิบห้าถ้าจะมีกันจริงๆก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับปัตตานีนราธิวาสยะลาสงขลานะครับมีอยู่เล็กน้อยช่วงหัวค่ำก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับนี่เลยครับทีนี้ไปดูกันต่อวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกที่หย่อมความกดอากาศต่ำมันเริ่มเข้ามาช่วงบ่ายช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับเริ่มจะมีมาบ้างแล้วจะทำให้วันที่สิบหกเป็นต้นไปนะครับเริ่มมีฝนมากกว่านะครับมากกว่าวันอื่นๆนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าจะหนักจริงๆจะเป็นวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับวันที่สิบหกเนี่ยนะครับช่วงกลางดึกนะครับช่วงกลางดึกประมาณตีสองตีสามตีสี่นะครับก็ถือว่าก่อนรุ่งเช้าเนาะประมาณสักตีสี่คืนวันที่สิบหกจะมีฝนมาที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับระนองแถบนี้เตรียมรับได้เลยนะครับประมาณสักตีสี่นะอาจจะยาวต่อเนื่องมาเลยนะครับตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าประมาณนั้นนั่นเองนะครับจนกระทั่งช่วงเช้าวันที่สิบเจ็ดเองแปดโมงเป็นต้นไปนะครับเริ่มจะมีฝนมาแล้วนะครับแปดโมงจนถึงสิบโมงเนี่ยนะครับจะเห็นว่าสิบโมงวันที่สิบเจ็ดก็คือทางชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงกระบี่พังงานี่คือจุดหนักสุดนะครับช่วงประมาณสิบโมงสงขลาปัตตานีนราธิวาสโดยเฉพาะจุดที่ติดกับชายทะเลอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเรื่องการเดินเรืออาจจะต้องหยุดพักไปก่อนสำหรับเรือเล็กนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมาแรงพอสมควรกันเลยทีเดียวอย่างไรฝากทุกท่านนะครับติดตามการอัปเดตใกล้ๆวันกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับเพื่อความแม่นยำนั่นเองครับทีนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับเที่ยงบ่ายโมงจนกระทั่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับทุกท่านจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าประมาณสักสี่โมงเย็นนั้นจุดหนักสุดจะอยู่ที่สุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชกระบี่นะครับพังงาแล้วก็จะมีทางชุมพรตอนล่างนะครับระนองแถวนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษต่อจากนั้นนะครับช่วงหัวค่ำนะครับประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มจนกระทั่งประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะเป็นอยู่ที่เดิมเลยนะครับก็คือทางสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา แถบที่ติดกับชายทะเลเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับชุมพรก็เหมือนกันเนาะห้าจังหวัดนี้จะเป็นจุดที่หนักที่สุดอาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยส่วนพื้นที่รองลงมานะครับก็คือทางระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับเพราะว่ามันจะข้ามมาเนาะข้ามมาข้ามทางสุราษฎร์นครศรีธรรมราชข้ามมายังไงก็มาถึงกันอยู่ดีนั่นเองนะครับไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามจนกระทั่งประมาณสักตีสี่นะครับทุกท่านเห็นภาพนะครับว่าจุดหนักสุดก็ยังเป็นที่เดิมนั่นหมายความว่าไล่ตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วนะครับประมาณสักตีสี่วันที่สิบหกเนาะไม่ใช่ตีสี่วันที่สิบหกสิต้องบอกว่าตีสี่ของคืนวันที่สิบหกก็คือ สี่นาฬิกาของวันที่วันที่สิบเจ็ดนั่นแหละนะครับวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นมาเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับว่าตกต่อเนื่องตกนานตกแช่กันเลยทีเดียวนะครับประมาณสักตีสี่วันที่สิบแปดเองเนี่ยนะครับสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานี่คือจุดหนักสุดเนาะก็คือแบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อเนื่องกันเลยทีเดียวตั้งแต่ตีสี่วันที่สิบเจ็ดมาจนถึงตีสี่วันที่สิบแปดนะครับยังไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่ามันยังตกกันต่อนะครับตีห้าหกโมงเช้าจนกระทั่งหนึ่งโมงแปดโมงเก้าโมงเองเนี่ยนะครับก็ยังตกอยู่ที่เดิมนะครับกระทั่งสิบโมงเองก็เหมือนกันนะครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็คือสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังกระบี่นะครับชุมพรแถบนี้ต้องเตรียมระมัดระวังกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดน้ำท่วมได้หรือไม่ต้องติดตามใกล้ๆวันนะครับมาดูโมเดลใกล้ๆวันกันอีกครั้งระนองพังงาภูเก็ตเองเนี่ยนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโดนไปด้วยเหมือนกันจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายวันที่สิบแปดทุกท่านลองสังเกตนะครับก็คือมันจะกลายเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับหลายจังหวัดก็คือตั้งแต่ชุมพรนะครับระนองพังงาสุราษฎร์นะครับสี่จังหวัดนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงกันเลยทีเดียวทางกระบี่ตอนบนเองก็โดนไปบ้างเหมือนกันนะครับนครศรีธรรมราชก็จะโดนหางไปด้วยภูเก็ตก็อาจจะไม่พ้นเหมือนกันนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับช่วงหัวค่ำนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะครับก็คือยังอยู่ที่เดิมอีกแล้วนะครับกระทั่งเที่ยงคืนเนี่ยนะครับยังอยู่จุดเดิมก็คือชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์พังงาอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมกันเลยทีเดียวนะทุกท่านรอติดตามกันด้วยนะครับถือว่ารุนแรงพอสมควรกันเลยทีเดียวสำหรับรอบนี้ของทางภาคใต้นั่นเองครับทีนี้ไปดูกันต่อช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่จนกระทั่งประมาณสักตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะเป็นที่ระนองนะครับระนองชุมพรสุราษฎร์นะครับสามจังหวัดนี้หนักสุดพังงาตอนบนก็อาจจะโดนไปด้วยนะครับอาจจะโดนหางไปด้วยจากนั้นช่วงสายๆนะครับช่วงสายๆอาจจะลดลงนิดนึงแต่ว่าก็ยังถือว่ารุนแรงอยู่ดีนะครับก็คือทางชุมพรนั่นเองเนาะจะมีอยู่ที่ชุมพรนะครับกับระนองตอนบนสองจังหวัดนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงกันเลยทีเดียวทีนี้ไปดูกันช่วงบ่ายกันบ้างนะครับวันที่สิบเก้าช่วงบ่ายจะเห็นว่ามันจะอ่อนกำลังลงอย่างชัดเจนนะครับจะมีฝนแค่โปรยปลายส่วนใหญ่แล้วจะโปรยปลายทุกจังหวัดของทางภาคใต้นั่นเองนะครับแล้วช่วงกลางดึกนะครับกลางดึกก็ถือว่าฝนลดลงนะครับถือว่าเป็นข่าวดีแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะได้รับกันหลายวันเลยทีเดียวเนาะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับวันที่ยี่สิบได้พักผ่อนไปบ้างก็ถือว่าดีแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้หมดนะครับยังมีฝนโปรยปลายอยู่นะฝนโปรยปลายฝนหยุดฝนหยุดแต่ว่าฝนเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วแหละนะครับตกยาวตกแช่มาหลายวันพักบ้างก็ถือว่าเป็นข่าวดีได้นะครับทีนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะมีฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับยี่สิบ สิบเอ็ด ก็ฝนอีกครั้งหนึ่งแถวแถวสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและก็นราธิวาสมาจากนู้นเลยนะครับทางอ่าวไทยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับอย่างไรฝากทุกท่านติดตามการอัปเดตใกล้ๆวันกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ต้องลากันแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ